วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 9:30 น.นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 5 ประจำปี 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน แทนผู้อำนวยการกองนิติการ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง สำนักงบประมาณ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าวเพื่อพิจารณากลั่นกรองคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์สถานประกอบการกาฬสินธุ์จำกัด จำนวน 15 ล้านบาท และคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยคุระโบ้จำกัด จำนวน 10 ล้านบาท และรับทราบสถานะทางการเงินของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน